พบกันทุกวันเสาร์ในรายการเส้นทางนักขายช่วงเติมพลังให้ชีวิต พี่น้องทั้งหลายครับ ผมมีโอกาสเดินทางไปประชุมที่สหรัฐอเมริกาหลายสิบปีก่อน ผมมีโอกาสพบกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีขาเดียวผู้หญิง แต่เป็นแชมป์สกีหญิงของโลก เขามีรูปติดอยู่ทั่วทุกหนแห่งในงาน เอ็ม ดี อาร์ ที เขาเขียนภาษาอังกฤษว่า being disabled การเป็นคนพิการ doesn't mean being unable ไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ ผู้หญิงที่ขาด้วน และมีเพียงขาเดียว พิชิตชัยชนะสกีหญิงแห่งโลก เพราะฉะนั้น เรามีสองขาไม่ใช่หรือครับพี่น้อง เราอย่ายอมแพ้ ผมมีโอกาสพบกับ โรเจอร์คลอฟอร์ด โรเจอร์เกิดมาเนี่ย มือขวามีสองนิ้ว มือซ้ายมีครึ่งแขน ขาขวาอยู่ขาซ้ายเสมอหัวเข่า ด้วน คุณลองคิดดูนะครับท่านผู้ชมเด็กคนหนึ่งเกิดมาเนี่ย มือขวามีสองนิ้วมือซ้ายมีครึ่งแขนขาขวาเต็มขาซ้ายด้วนเสมอเข่า คุณว่าผู้เป็นพ่อแม่รู้สึกยังไงครับ แต่พ่อแม่ของโรเจอร์ บอกกับลูกว่าลูกจะต้อง ประสบความสำเร็จในชีวิต พ่อของโรเจอร์ทัศนคติบวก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 พันบวกหมื่นบวกแสนบวก ลูกจะต้องวิ่งได้เร็วเหมือนคนขาปกติสองขาลูกจะต้องสามารถใช้มือซึ่งมีเพียง อย่างเงี้ยให้เหมือนกับนักกีฬาคนอื่นสมมุติตีเทนนิสก็ต้องสามารถ ที่จะใช้ได้ทั้งสองมือ ลูกสามารถทำทุกอย่างเหมือนคนปกติ เขาไม่ยอมส่งลูกไปโรงเรียนคนพิการตามกฎหมายของสหรัฐ เขาต่อสู้กับหลายมลรัฐเขาย้ายบ้านไปตามมลรัฐต่างๆจนในที่สุด เขาชนะ เห็นไหมครับว่าทัศนคติบวกของผู้เป็นพ่อ ไม่ยอมแพ้เขาชนะ ในที่สุดก็มีโรงเรียนหนึ่งรับโรเจอร์เข้าไปเรียน และพ่อก็บอกกับโรเจอร์ทุกครั้งว่าลูกเอ้ย เวลาเราเดินไปไหนนะมือซ้ายที่ด้วนเนี่ยอย่าไปเสียบอย่าเสียบใส่กระเป๋าเราชักออกมาให้เขาดูว่ามือเราเนี่ยมีสองนิ้ว มือซ้ายมีครึ่งแขนมือขวามีสองนิ้วชักออกมาให้เขาดูอย่าเก็บเพราะไม่งั้นเด็กๆมันจะอายมันจะเก็บมือ พ่อโรเจอร์เนี่ยสอนให้โรเจอร์ทัศนคติบวกให้ก็มองสิ่งที่ลบ ขาด้วน นิ้วด้วน สิ่งลบให้มองเป็นบวก สิ่งที่เป็นลบให้คิดเป็นบวกเพราะฉะนั้น เมื่อโรเจอร์ไปโรงเรียนเนี่ยเขาทำทุกอย่างเหมือนคน เหมือนเด็กปกติ จนกระทั่งโรเจอร์เติบใหญ่ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นนักกีฬาโอลิมปิกจุดคบเพลิงคนสุดท้ายลงในกระถางคบเพลิงลอสแอนเจลิส ที่อเมริกา หลายสิบปีก่อน วันหนึ่ง โรเจอร์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เป็นนักพูดที่มีชื่อเสียงทั่วโลกและนั่นแหละคือเหตุผลที่ผมพบกับเขาผมขึ้นบนเวทีพูดกับคุณโรเจอร์ ผมเป็นวิทยากรคนหนึ่งเขาเป็นวิทยากรคนหนึ่ง เขาเดินออกมาบนเวทีนะครับเขาบอกว่าเขาถือมือขวาเนี่ยถือแล็กเก็ตมา แล้วก็เดินมาแต่สายขาเทียมนะฮะ พอมาถึงก็ถอดขาเทียมถอดขาเทียมออกก็จะเหลือขาเดียวขาซ้ายก็ล่องแล่ง แล้วเขาก็โชว์มือของเขา แล้วเขาก็ทำท่าตีเทนนิสเขาเป็นมือเทนนิสเป็นมืออาชีพหนึ่งในสี่สิบอันดับของโลก พี่น้องเทคทั้งหลายครับ คนมือดีๆขาดีๆทั้งโลกเป็นพันพันพันล้านคนแต่โรเจอร์ ขาเดียว สองนิ้ว ครึ่งแขน วันหนึ่ง โรเจอร์ได้รับโทรศัพท์ฮัลโหลคุณโรเจอร์ใช่ไหม ครับ คุณโรเจอร์ อยากให้คุณมาหาผมหน่อย เอ่อเรื่องอะไรครับผมเห็นคุณประสบความสำเร็จในทีวีอ่ะผมใฝ่ฝันมากผมชื่นชมคุณมากแต่ผมอยากจะบอกข่าวอะไรบางอย่างแก่คุณอ่ะคุณอยากรู้ไหมอะไรล่ะครับ ผมอยากจะบอกคุณว่าในโลกนี้เนี่ยในอเมริกาเนี่ยไม่ต้องในโลกอ่ะมีคนคนหนึ่งเหมือนคุณเลย แปลว่าอะไรแปลว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุพอๆกับคุณ เกิดมามือขวามีสองนิ้วเกิดมามือซ้ายมีครึ่งแขนเกิดมาขาขวามีขาซ้ายด้วน เหมือนคุณเลยแต่เขาอะต่างต่างจากคุณก็คือเขาล้มเหลวในชีวิตเลยโดยสิ้นเชิงแต่คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต สูงส่งทั่วทั้งอเมริการู้จักคุณ คุณมาหาผมหน่อยเด็ โรเจอร์บอกคุณมาหาผมสิครับบอกผมหาคุณไม่ได้หรอกเพราะผมไม่มีตังค์ เมื่อไปเจอกันโรเจอร์ก็บินไปหาเขาเมื่อเจอกันเขาก็โรเจอร์ก็ถามว่าเออเป็นเพราะอะไรอ่ะเขาบอกตอนผมเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ผมเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยไอเด็กอันนี้มันชิงอะไรมาเกิดเนี่ยทำไมมันอัปลักษณ์สิ้นดีเนี่ย ฮะเกิดมาเนี่ยอาการไม่ครบสามสิบสองประการไอ้แบบนี้เนี่ย มันต้องติดคุกติดยาเรียนหนังสือไม่จบเป็นอันธพาล เป็นคนไม่ดีของโลก พ่อแม่พูดแบบนี้กับเขา พูดตั้งแต่เขายังฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องและแล้วเขาก็ติดคุณวุฒิทุกอย่างก็คือหนึ่งติดคุณวุฒิไม่ได้ไปโรงเรียนสองติดคุณวุฒิติดคุกสามติดคุณวุฒิติดยาสี่ติดคุณวุฒิ สิ่งเลวร้ายทั้งหมดติดคุกเข้าออกเข้าออกเข้าออกจนวันนี้อายุสามสิบกว่าเหมือนโรเจอร์ แตกต่างจากพ่อโรเจอร์ พ่อโรเจอร์ทัศนคติบวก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 พันบวกหมื่นบวกแสนบวก ลูกเอ้ยลูกจะต้องเก่งเหมือนคนอื่นๆลูกเกิดมาแม้ว่าอวัยวะไม่ครบสามสิบสองประการแต่อะไรก็ตามที่คนสองขาสองแขนทำได้ลูกก็ต้องทำได้และลูกต้องทำได้ดีกว่าด้วยลูกลูกต้องเชื่อพ่อสิครับ พี่น้องทั้งหลายครับตกลงแล้วโรเจอร์ประสบความสำเร็จเพราะอะไรครับคำตอบพ่อ พ่อพ่อที่ทัศนคติบวก ตกลงอีกคนหนึ่งที่ประสบความล้มเหลวในชีวิตเพราะอะไรครับคำตอบพ่อ กับแม่เพราะอะไรเพราะพ่อกับแม่ของอีกคนหนึ่ง ทัศนคติลบ เมื่อทัศนคติลบเขาใส่ความรู้สึกลบลงไปในตัวของเด็กคนนั้น เด็กคนนั้น ก็ถูกทรีต ถูกจัดการ ถูกบริหาร ถูกพยายามทำให้ต้อง เป็นคนเลว ตรงกันข้ามกับโรเจอร์พ่อเขาทรีต ทำทุกอย่างลงแรงทุกอย่างเพื่อให้ลูกเขาเป็นคนเก่งและดีเห็นไหมครับ ว่าคนเราเนี่ย จะดีจะเลว จะเก่งจะล้มเหลวจะสำเร็จ มันอยู่ที่ พ่อนะ อยู่ที่พ่อแม่ แล้วก็อยู่ที่โค้ชด้วย เห็นไหมนักกีฬาทีมชาติหลายคนประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะโค้ช เพราะผู้จัดการ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีโค้ชคุณก็ต้องมีผู้จัดการ คุณก็ต้องมีผู้ดูแล เหมือนครูพ่อครูแม่เหมือนครูในโรงเรียน ครูพ่อครูแม่ที่บ้านครูในโรงเรียนและครูในองค์กรนะ ดังนั้นคุณต้องมีครูที่องค์กรที่จะผลักดันคุณสอนสั่งคุณให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทาง อย่าลืมนะครับ คุณต้องหาพ่อแบบพ่อโรเจอร์เพื่อหนุนส่งให้ชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้ ผมเชื่อเหลือเกินครับว่า คุณหาเจอแน่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าคุณหาได้แน่มีหนังสือมีหนังสือดีๆมากมายในโลกนี้ที่คุณสามารถไปหาอ่านได้และนั่นก็เป็นครูของคุณเช่นเดียวกันผมเขียนหนังสือยี่สิบเก้าเล่มและเล่มที่มาพูดตลอดเวลาคือเติมพลังให้ชีวิตพี่น้องทั้งหลายครับพบกันใหม่เสาร์หน้า เวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ